ก็คือมาเรื่องของพี่ลูกหมีก่อนเพราะล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายนะคะ
จ้ะ
ของเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวานเนี้ย
อืม
พี่ลูกหมีค่ะมาพร้อมกับทนายกุ้งนะคะเดินทางมาที่ศาลแขวงพระนครใต้นะคะเป็นโจทย์ที่จะยื่นฟ้องพี่ปูมัณฑนาในคดีฉ้อโกงค่ะนี่
อืม
จ้ะ
เลย และพระราชบัญญัติความผิดอันเนื่องจากการใช้เช็คพร้อมทั้งเปิดใจถึงประเด็นดังกล่าวด้วยว่าเรามีเสียงเลยมาล่ะ เอาเสียงมาเลย
ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าที่ของกระบวนการศาลนะคะก็อยากให้ทาง ศาลได้ได้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนนะคะแล้วก็ดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะค่ะก็อยากจะบอกทางคู่กรณีนะคะว่า ก็เอาเงินมาคืนเถอะค่ะมันจะได้จบจบเรื่องไปคุณก็จะได้ใช้ชีวิตใหม่เพราะว่าถ้าเกิดยังวนเวียนอยู่อย่างนี้ยังไงมันก็คือ เงินก็ต้องจ่ายอยู่ดีหรือไม่อาจจะต้องติดคุกก็ได้นะความ
ก็คือเขาจริงๆพี่ลูกหมีบอกว่าจริงๆอ่ะมัน มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย
คนยืม
เข้าใจไหมคือพฤติกรรมเขาบอกว่า
ต้องจ่าย
เออ
ตัวตัวพี่ลูกหมีไม่ได้ซับซ้อนแต่ประเด็นคนที่ซับซ้อนหรือว่าก็คือลูกหนี้
อืม
ลูกหนี้ ไม่เรียบง่ายปัญหามันก็เลยจบยากแบบนี้มีเงินแต่ไม่ใช้หนี้นะคะ
อืม
จนถึงเนี่ยมาถึงเดือนเนี้ยกันยาแล้วเนี่ย
อืม
ความอดทนนะเนาะไม่รู้มันจะยังไงแล้วมันต่อมันต้องยังไงต่อล่ะทีนี้เพราะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดคือการที่อยากได้เงินของเราคืนคำพูดกับการกระทำมันไม่สอดคล้องกันไปเลยอ่ะ
อืม
เราก็เลยต้องมาพึ่งความยุติธรรมนะคะที่จะให้ศาลเนี่ยท่านช่วยตัดสินแล้วก็ดำเนินการต่อนะคะด้านทนายกุ้งเนี่ยจากเดิมเราแจ้งความเรื่องเช็คเด้งไว้ที่สน.ทองหล่อ
อืม
ตอนนี้เนี่ยฟ้องเพิ่มเป็นคดีฉ้อโกงและพรบเช็คด้วยค่ะรวมทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นคดีเดียวกันไปเลยเรามาทีนี้เรามาทราบความจริงว่าก่อนที่ลูกหมีเนี่ยพี่ลูกหมีเนี่ยจะมายืมเงินเอ่อหมายถึงลูกหนี้จะมายืมเงินพี่ลูกหมีเนี่ยอ้างว่าเอาไปทำธุรกิจหลายอย่างแต่หลังจากนั้นเนี่ยได้มาตรวจสอบแล้วว่าธุรกิจที่ได้อ้างเนี่ยไม่ได้มีอยู่จริงตามที่กล่าวอ้าง
อืม
ก็เลยมาเข้าข่ายฉ้อโกง
อ๋อ
คือจริงๆตอนแรกก็จะเป็นแค่คดีลูกหนี้
ยืมไม่คืนเท่านั้นแหละ
ยึดเช็คอ่ะพูดง่ายเป็นคดีเช็คเด้ง แล้วก็พรบเช็ค
อืม อืมไม่มีฉ้อโกงเนาะตอนแรก
แต่ ใช่แล้ววันนี้ก็มามามาเรื่องของคดีฉ้อโกงซึ่งโทษของพรบเช็คเนี่ยติดคุกไม่เกินหนึ่งปี
จ้ะ
ส่วนฉ้อโกงเนี่ยคุกก็คือไม่เกินสามปีนะคะต่างกรรมต่างวาระไป
อืม
เพราะมี story เรื่องแบบว่าจะเอาไปทำธุรกิจซึ่งไม่มีจริง
นะคะ ใช่ ซึ่งพอไปสืบ
มันก็เลยกลายเป็น
มันก็ไป
มา
ฉ้อโกง
ฉ้อโกง
ถูกต้องส่วนจะเป็นเอ่อส่วนจะเขาบอกว่าเป็นการ <coughs> กู้ลงทุนอันนี้นะแต่ดอกเบี้ยมันสูงจนผิดกฎหมายหรือไม่นั้นเนี่ยทนายกุ้งบอกว่าไม่ได้ดอกเบี้ยผิดกฎหมาย
อืม
ครั้งแรกที่เอาเงินไปบอกว่าจะเอาเงินไปลงทุนและได้ผลตอบแทนในอัตราที่สูง
อืมชวน
อืม
เห็นไหมเห็นไหม
ลงทุนชวนลงทุน
มันไม่ใช่เรื่องของดอกเบี้ย
อ่า
มันคือผลตอบแทนในอัตราที่สูง
ในอัตราที่สูงชวนลงทุน
สูง ชวนลงทุน
อืม
มันอาจจะเอ่อซึ่งมันก็อาจจะมีอัตราดอกเบี้ยที่สูงซึ่งอันนั้นมันคือสิ่งที่ลูกหนี้เสนอมา
ไม่ใช่ว่าให้กู้ยืมแล้วดอกสูงผิดปกติ
นั่นคือสิ่งที่เขาเรียกว่าให้กำไร
อืม
กำไรมาจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เออ
มากกว่าที่กฎหมายกำหนดก็ได้อันนั้นไม่ได้ผิดกฎหมาย
อืม
ก็ไม่ต้องส่งคืนในส่วนนั้น
น่ะ
อืม
อ่ะตอนนี้ศาลให้หมายเลขคดีมาเรียบร้อยแล้วศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ตอน เก้าโมงนะคะถ้าศาลมองว่าคดีนี้เข้าองค์ประกอบมีมูลความผิดคดีอาญาเราฟ้องที่เราฟ้องมาศาลอาจจะประทับรับฟ้องเอาไว้ถ้าศาลท่านเห็นแล้วแล้วมีมูลนะ
อืม
ประทับรับฟ้องขบวนการต่อไปก็อาจจะเรียกของทางฝ่ายอีกฝ่ายนึงอะค่ะมาเขาเรียกว่ามายื่นคำให้การมาชี้แจง
ชี้แจงของตัวเองอะเนาะว่าเขาทำไม่ทำ
ถ้าไม่มาก็ขออนุญาตเป็นหมายจับนะคะแต่ณเวลานั้นเนี่ยแม่เอ่อเขาก็พูดในงงว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่ที่ขบวนการของศาลแล้วแต่ตอนนี้มาทำให้มันถูกต้องแล้วก็มายื่นในส่วนของฉ้อโกงเพิ่มนะส่วนสาเหตุที่ยื่น
อืม อืม อืม
ส่วนสาเหตุที่ยื่นฟ้องลูกหมีบอกว่าเกิดจากการไกล่เกลี่ยที่มันไม่ลงตัวเกิดจากคำพูดของลูกหนี้เองที่ตัวเองบอกว่ามีเงินแต่ไม่สะดวกที่จะใช้ซึ่งมันไม่สมควรจำนวนเงินที่ลูกหมีบอกว่า
อืมเขาก็พูดเองนะว่าเขามีเงิน
ถูกจำนวนเงินที่ลูกหมีบอกว่ารวยมากแต่เงินสองล้านกับความเดือดร้อนของเรามันต่างกันราวฟ้ากับดินเราคิดว่าเรารับไม่ได้กับการกระทำของเขาเสร็จ หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวถามว่าอยู่ๆทางทางลูกหนี้คืนเงินเลยจะถอนฟ้องไหม
อืม
ถ้าวันนี้มันเป็นแบบนี้แล้วแล้วลูกหนี้เดินมาแล้วบอกว่าโอเคคืนเงินเลยถอนฟ้องไหมอันนี้นักข่าวถามลูกหมีบอกว่าต้องถอนฟ้องค่ะถ้ามีปาฏิหาริย์นะคะ
ใครจะอยากให้เป็นเรื่องใหญ่เนาะก็ถอนก็ได้ถ้าคืนน่ะ
นี่แหละนี่แหละถอนแน่นอนถ้า ถ้าลูกหนี้คืนเงินเลยเราก็ต้องยกฟ้องเลยถอนแจ้งความเลย
คือเขาไม่ได้ ก็แปลว่าเขาไม่ได้จะประทุษร้ายอะไรเขาต้องการแค่เงินเขาคืนละ
ใช่
อืม
ใช่ไหมล่ะเออถ้ายูจะเอามาคืนก็คือถอนก็จบก็แค่ไม่ได้อยากให้ยูทุกข์ทรมานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะอืม
ถอนเลยจบเลย ถูก รู้สึกอย่างไรที่ลูกหนี้ยังใช้ชีวิตมีความสุขอันนี้อ่านักข่าวถามพี่ลูกหมี
จ้ะ
ถ้าเป็นเราคงหาเงินตั้งหน้าตั้งตาทำงานขายของ
อืม
คงยังไม่อยากจะออกสื่อออกอะไรเพื่อที่จะรีบหาเงินมาใช้หนี้
อืม เนาะอืม
อืม
ก็อันเนี้ยมันเป็นบรรทัดฐานของสังคมแล้วนะของการให้ยืมกับกู้แล้วต้องจ่ายอะนะเราต้องติดตามเรื่องนี้เลยล่ะว่าลงเอยยังไงเพื่อแบบวันหน้าเราจะกล้าให้คนยืมตังค์ปะล่ะ
กับเรื่องเจ้าหนี้ลูกหนี้
แต่อันนี้มันก็ถ้าพูดในตอนนี้ที่เราเข้าใจคือก็ไม่ได้เชิงมาในรูปแบบของการยืมมันเหมือนเป็นการลงทุนซึ่ง
ชวนลงทุน
พอมันการลงทุนเราก็คิดว่า มันต้องมีผลต่อจะมากจะน้อยก็แล้วแต่
ใช่ ใช่
อืม